พี่ตัวนี้นะคะรุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ผ้าดีมากๆค่ะเนื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดผ้าไม่มีซับในตัวนี้เป็นงานตัวแพงเลยงานนะคะพี่เป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่และตรงเนี้ยจะแต่งเป็นกระดุมไม้ตกแต่งแบบนี้สวยมากๆค่ะพี่เห็นลายตรงนี้นะตรงนี้เป็นงานปักทั้งหมดและพี่ดูปักลายนะคะสวยมากๆแต่งกระดุมไม้ตรงนี้นะเป็นกระดุมตกแต่งเหมือนกันแขนใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะตัวนี้นะคะงานเป็นของสาวอวบนะลินินผสมฝ้ายนะคะพี่ตัวนี้ส่วนด้านหลังนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ผ้านะลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดผ้าไม่มีซับในค่ะพี่ ส่วนด้านหน้าก็เป็นปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเก้านิ้วนะคะพี่และก็แขนเสื้อนะยาวสิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยรุ่นนี้เป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะให้พี่แค่พิเศษนะพี่พี่ดูงานนะให้พี่พิเศษแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นนะคะพี่เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะงานมีสีเดียวนะคะพี่สีนี้จะเรียกเขียวอมฟ้านะมันจะเป็นเขียวมิ้นนะตัวนี้ขอเรียกเขียวอมฟ้านะคะพี่งานปักสวยๆแบบนี้เลยพี่ดูคุ้มมากๆตัวนี้ให้พี่พิเศษค่ะจริงๆเลยให้พิเศษเป็นโปรพิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายปักสวยๆแบบนี้เลยบอกเลยว่าพี่คุ้มมากๆตัวนี้ให้พี่พิเศษแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะมีสีเดียวนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีเขียวอมฟ้านะตัวนี้หรือเรียกเขียวมิ้นก็ได้ค่ะพี่เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะพี่ผ้าพี่ตัวนี้นะคะรุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ผ้าดีมากๆค่ะเนื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่เนื้อผ้าไม่ยืดผ้าไม่มีซับในตัวนี้เป็นงานตัวแพงเลยงานนะคะพี่เป็นคอกลมแบบนี้นะคะพี่และตรงเนี้ยจะแต่งเป็นกระดุมไม้ตกแต่งแบบนี้สวยมากๆค่ะพี่เห็นลายตรงนี้นะตรงนี้เป็นงานปักทั้งหมดและพี่ดูปักลายนะคะสวยมากๆแต่งกระดุมไม้ตรงนี้นะเป็นกระดุมตกแต่งเหมือนกันแขนใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะตัวนี้นะคะงานเป็นของสาวอวบนะลินินผสมฝ้ายนะคะพี่ตัวนี้ส่วนด้านหลังนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ผ้านะลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดผ้าไม่มีซับในค่ะพี่ ส่วนด้านหน้าก็เป็นปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ ยี่สิบเก้านิ้วนะคะพี่และก็แขนเสื้อนะยาวสิบเจ็ดนิ้วค่ะพี่ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปค่ะพี่ใส่สวยรุ่นนี้เป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะให้พี่แค่พิเศษนะพี่พี่ดูงานนะให้พี่พิเศษแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นนะคะพี่เอาไปแค่หนึ่งเจ็ เจ็ดห้า พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ พี่ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะ สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วย พี่จะได้ของที่ตรงแบบสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ งานมีสีเดียวนะคะ พี่สีนี้จะเรียกเขียวอมฟ้านะ มันจะเป็นเขียวมิ้นท์นะ ตัวนี้ขอเรียกเขียวอมฟ้านะคะ พี่งานปักสวยๆแบบนี้เลย พี่ดูคุ้มมากๆตัวนี้ให้พี่พิเศษค่ะ จริงๆเลยให้พิเศษเป็นโปรพิเศษหนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่ม รุ่นนี้เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายปักสวยๆแบบนี้เลยบอกเลยว่าพี่คุ้มมากๆ ตัวนี้ให้พี่พิเศษแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ มีสีเดียวนะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกสีเขียวอมฟ้านะ ตัวนี้หรือเรียกเขียวมิ้นก็ได้ค่ะ พี่เอาไปแค่หนึ่งเจ็ดห้าเท่านั้นค่ะ พี่ผ้า